สิบกว่าแน่จัก
มามื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศเพิ่น
เพิ่นถ่ายคลิปไว้เด้อเนี่ยพ่อ
เพิ่นหว่านแห
แต่นี่ไปหนองสีก็ สามสาม
น้องกรุงศรีใส่ฟังพุ่นน่ะ
สามสิบ
เอาข้ามสะพานไปพุ่นน่ะ
เออจากหนองสีไป
ปลาจักกิโล
บ้านก็
สี่สิบ
ปลา
สิบกว่า
อีโพ
เอ้ยน้องใหญ่พุ่น
เอามาดึงอันนี้ออกอันนี้
ปื
ปาด
เก็บเก็บเอาเอาอ่อนปล่อยออกให้เพิ่นแน่น่ะ
๊ด เดินทางมาเกือบสี่
แม่
เอาหญ้าออกให้เนี่ย
สิบกิโล
เบิ่งพ่อเพิ่นอยู่บ้านบ้านป่า ใน
ไว้มัน
บ่ผ่ามาเปลี่ยนน้ำติ
เขื่อนนี่ล่ะ
ฮะ
แนนต้องเอามือล้างต้องเอาผ้ามาเปลี่ยนมันจะมาหนาว
ผ่าบ่ผ่ามาเปลี่ยน
โอ้ยฮ้อนปาน
อุ้ยฮ้อน
มันกี่ไข่เรียนอยู่ฮอดบ้านเนาะ
ยังว่า
เพิ่นขึ้นแล้วเพิ่นหา
ดาวเบิ่งป่า
เพิ่นหาประจำ
ช่วงอัน
นี่นะค
พี่น้อง
ช่วงมันอัน
ะ
อือ
นั้น
คุณอ่ะ
แม่แม่นไข่บ่แม่ในท้อง
ไข่
อุ้ย
คุณอ่ะเบิ่งมันน่ะ มีตัวใหญ่พุ่นข้างล่างก็มีได้บ่มีมันไปแช่น้ำแข็งไว้
คันแม่น คันแม่นหนู คันแม่นพวกหนูกลับบ้านเลยหนูก็สิซื้ออยู่ <laughs> พี่น้องต้องไปพักต่ออีก
ปลานิ่น
เอาไปขาย
พี่น้องมาเบิ่งสิพามาเบิ่ง
ขาย
อ่าคุณพ่อนะคะเพิ่นอันมา
เอาฟังผม
เดินทางมาตั้งสี่สิบกิโลเพิ่นพี่น้องมานี่เมื่อวาน เมื่อวานแหปลาอยู่เขื่อนลำปาวนะคะ เบิ่งว่าเพิ่นสิหมานบ่ มื้อมืดๆเลยล่ะ เปิดประสบการณ์ค่ะได้พอมาหว่านแหยามคืนนี่ บ้าวไปแล้ว
โอ้จวดแล้วครับจวดแล้ว โอ้โดดลงเด้งเด้งว่ะ
วิ วิ
หลายอีหลีพุ่นน่ะ
โคต้าโคต้า
เห็นนี่เห็นบ่พี่น้องบ่หันเห็นบ่เห็นบ่เห็นปลาโดดบ่บ่หันสุดยอดเลย
ฮอดบ้านจักทุ่ม
ว่าน้ำ โอ้ยยังเคลียร์กันสี่ทุ่ม
ปลา
มาทุกมื้อบ่เฮ้อมาเว้น
โอ้ยพากัน
คิดจากมันก็มา
<laughs> แม่ว่าคิดจากมันก็มาพี่น้อง
ไกลโพดแม่มันไกล
สี่สิบกิโลพุ่นเนาะ
ไปก่อนว่า
อืม
เป็นบางมื้อเท่านั้นบอกไว้ก่อน
อืม ก็มาพอพอดีได้เนาะต้องว่า วันนี้ดีแม่เอียงร้อยอยู่นี่มัน
ดูมาลุ้นกันว่าจะมานหรือเปล่าปลาตาย
ว้า
โอ้
มันหน่อยเด้ออยากแหกแม่
เอามาใส่ไฟนี่
สุดๆโอ้
พูดได้หลายแท้
พอหาปลาหมาน
เบิ่ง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 บรรยากาศ
มันเลยมัน
มันหน่อยตัวนี้
เอาหน่อยเนาะค่ะ
อ่า
นึ่งหันบ่มาไทยอ่ะเว้ย
มาแตะดนแล้วบ่ค่ะ
มีแต่ปลาตะเพียนอ้อยต้อย
บ่เห็นนี่นี่บ่เห็น
เพิ่งกินข้าวอิ่ม
พูนนั่น
กินข้าวอยู่
ว่าซีเมนต์น่ะ
อ่า
แต่ปลาตะเพียนอ้อยต้อยอยู่หั่น
อันนี้คือเอิ้นปลาตะเพียน
เบิ่งนี่นี่เบิ่งตัวใหญ่ดาวโอ้น่ะไว้แล้ว
โอปลาอันนี้ก็ปลา ปลาเก็ดห้างนะ
มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆเลย
เขาเจ้าเอิ้น
นี่ขนาดแค่
ปลาเก็ดห้าง
ปลาเกล็ด
เดียวแล้ว
หรือปลาขาวงามบ่
ห้าง แม่นปลาขาว
ชื่อมัน แท้
คล้ายๆปลาขาว
ขนาด
ๆปลาขาวงามบ่
งามงาม ตัวใหญ่พร้อมเด้อพุ่นน่ะ
เป็นบางมื้อดอกบางมื้อก็หากินยาก อันนี้สิมัน
เคยมาได้มาได้หลายสุดีนะได้หลาย
หว่านแหค่ะหว่านแหนี่ อยู่เขื่อนลำปา ว
เต็มถังนี่มีแต่โต
เออ
ซึ่งอยู่นั่นคืออันแพที่ดาวนั่งกินบางหันพี่น้อง
เก็บหางเดียม
พอดีลงมาลงมาแล้วเจอนี่พ่อกับแม่เพิ่นมาจากผู้ว่า
เที่ยก็ได้
โอ้
บ้านเพิ่นอยู่สี่สิบกิโลพุ่นล่ะพี่น้อง
ค่าค่าน้ำมันค่าเดี๋ยว
มาหว่านแหอยู่เขื่อนลำปาว
ได้เยอะ
มือมันก็มาค่ะ มือบ่มันพ่อก็ว่าพ่อก็บ่ได้มาเนาะ
มันมีแต่ปลา
โอ้กระดาวก็กำลังเคยเห็นนี่แหละเห็น
แบบปลาเฮ็ดปลาแดกนะส่วนมากอัน
อ่าหว่านแหยามคืนเนาะ
บางมื้อบ่
เพิ่นว่าหมานเด้บางมื้อ
ส่วนมากเลยล่ะ อันนี้มัน
บางมื้อก็หมานแรง เบิ่งติล่ะ
เมื่อกี้นี่ธรรมดาบ่หวานเด้
เห็นปลา ดิ่งดองแดงดองแดงดองแดงอยู่พี่น้อง
อ๋อมันหวานอีก
เอามาพอจังหวะดีจ้ะ
มาได้เรียนจบจังหวะพอดี
เป็นเป็นบวกมองดูแม่อยู่
แต่ว่าเขาค่อนหูมองก็ว่าจะค่อยวานได้ เพราะว่าวานถือจะเพื่อยันเจอใหม่เจอหนาม
แม่มัน
ไว้คือแนวล่ะ เอาหางเทียก็
ว่ายก็เจอที่กันเลย
กับ ตอกกับปูอันซุ่มเขาเจ้าลื้อออก
เออ
ว่ายเจ้าเห็นบอน
นี่ตัวนึง
เห็ดเนาะ
ไอ้นี่ตัวนึง
เห็ดเนาะเธอมาก
เอาตัวหน่อยเอาลงขึ้นนะแม่
อืมก็ปล่อยมันลงกันหน่อย
พี่น้องทางใดก็เฮ้อเขาเจ้าว่าเฮามาจากเข้าบ่เฮาว่า
อืม
โอ้เป็นบางมื้อเด้อแม่เด้อ แล้วก็เป็นบางเทื่อถือกันเนาะ
มาได้สิว่าขี้โม้ได้ดีบ่ได้ติ
เออ
บ่แม่นสิได้ทุกคนเนาะ
เดี๋ยวจะหาว่าตัว
อืม
บอกเอาเว้าตามตรงแล้ว
วันหมานก็มี
เนาะ มาก็ได้หลาย
บ่ใครมากันเด้อนี่
อืม
โอ้ยช่วงนั้นน้ำบ่ทันได้ขึ้นหลายช่วงน้ำบกนั่น
เออก็ว่านใกล้กันบ่ได้เด้ว่านใกล้
อัน
หลาย
กันหลายก็บ่ได้
อันนี้คือมันหลายแม่นบ่นี่มันขึ้นหลาย
อันนี้น้ำขึ้นหลายจุด
แม่นบ่ฝนตก
ช่วงที่ไฟมา ไหว อันนี้อยู่กูอยู่กลาง
อืม
คือเดาหาเอาเลย
ฝนตกหลายมั้งมั้งหั่นนี่
คิดว่ามันหม่องใดมันสิหลายเดาหาเอา
มึงนี่มันบ่อนอุปะปุปะ อืม
โอ้ตรวจไปแล้ว
โอ้ยกัน กันยามมันขึ้นสูงยังสิมันสิโดงเด้งลงเด้งลงเด้งใน
ว่านแหแตกแบบมืออาชีพมากเลย
อืม
มันลุ้นกันมัน
ถ้ามันถือแหวมันถือ
อ้าวมันสิเต้น
ว่าครั้งนี้สิมานบ่
มันเคยขึ้นไปฮอดปีบ่แม่น้ำ
อะไรอะ
โอ้ยขึ้นฮอดพุ่นแล้ว
ขึ้นหอดฟังหมดแล้ว
ปีนี้ขึ้นแล้วจะไปให้บ่ทันขึ้น
ที่นี่ขึ้นฮอดนี่
อืม ขึ้นฮอดฟังบ่
มันบ่คืออยู่พุ่นมา
โอ้ปลาเด่นโอ้
ว่าน่ะโอ้หมูมันบ่ถือ
พี่เนาะ
เต้นออก
มันเต็มดีดอก
ปลาข้อตัวซ้ำก็ได้
นี่ปลาคอก็มีบ่อะ
นี่
ที่ว่านมาเมื่อกี้น่ะว่านถือปลาคอบ่แม่นปลาคอ
นั่น
น่ะมันเป็นบางเป็นบางเทื่อเป็นบางมื้อ
อันนี้อันนี้จะจะจะตัวน้อย
ธรรมดาเด้มันบ่ถือเด้นี่
อันนี้จะตัวเล็ก
อันนี้มันคือตัวน้อย ก็ได้หลายอยู่
ดีพี่ตัวใหญ่พี่เพีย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 
เห็นบ่เห็นบ่น่ะ
นั่นสองตัวสามตัวคุณตัวนั่นน่ะ
อืม
มันหน่อยเด้อพี่
อาจสิบ่ให้เห็นปลาเด้อพี่น้อง <laughs> แต่ว่าเพิ่นก็ได้อยู่ได้หลายอยู่
อืม
อืมโทษนะปลา ตัวปลาก็สวยนะครับโอ้สดสด
อันนี้ก็ปลาตอง
ปลาตองก็มีพี่น้อง
ปลาตองนี่ก็เขาไปเฮ็ดต้มปลาตอง
อ่า
นี่ปลาตอ
แล้วเบิ่งบาดนี้กันพากันไลฟ์สดบ่นะยายนี่จะไปเปิดเบิ่งปลา
ง อ่า
ลูกสาวก็อยู่สุโขทัย
อ๋อ
จ้าไปเฮ็ดงานบ่ทั้งไปเงินได้แฟนอยู่พุ่น
เอาผัวอยู่พุ่น
เรามาเก็บเห็ดเรามาเก็บเห็ดตัว
เออไลฟ์สดด้วยกันเด้
ว่าว่าสิไปอั่นโคกใหญ่
บ่ได้สดแล้วเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
ว่าสิไปโคกใหญ่สารคามมัน บ่เคยไปวะ
พวกหนู
นั่นน่ะตัวใหญ่ตัวใหญ่
พวกเงี้ยสารคามเด้อ พวกหนูก็มาเบิ่ง
อ่า
คนใหญ่สารคามไปทางใด
หมอลำ
โอ้ยก็มันคนนี้นะ
อืมมันจังอันเกิดเห็ดอัน เห็ดหยังก่อน
มันก็มาแต่สารคามเลยน่ะ
เห็ดเห็ดเห็ดเผิงค่ำ
มาจากสารคามมาเบิ่งหมอลำ
ค่ำหลาย
เฮ็ดอย่างนั้นแหม
เรามักเรามักเห็ด
เฮ็ดเราโง่
อืม
เห็ดละโงก
เป็นไงโอ้หลายหลาย
อืม
เห็นแล้วงวกปูนทักพยักเห็นจะคัก แต่
เออแม่น
เห็ด
ว่ามันหัก
อยู่
คันมาฮอดรอ
ละโงกเห็ดละโงก
เอาหักใต้เอา
นี่แล้วมาฮอดรอนี่แล้วถือว่าบ่เก่งนั่น
หืม
อืม
นี่นะพี่น้องเพิ่น
วานวานหาหาใกล้กันก็บ่ได้ดอกไปพุ่น
คุณพ่อคุณแม่นะครับเพิ่นมาบอกว่าบ้านเพิ่นอยู่จากสี่สิบกิโลเมตรเลยพี่น้อง มาหว่านแหวยามกลางคืนอยู่ริมเขื่อนนะคะริมเขื่อน
เพิ่นวานสอง
บาทเดียว
นี่บาทเดียวบาทเดียว
เออคันพากันมา
สุดยอดสุดยอด
ไอ้หาแนวมาก้อยพร้อม
อ่า บัดแล้วงานเนี่ยมาก่อนก่อน
ผมมันกันแม่นกินเหล้าคือโตแม่นแล้ว
เออเอ้ยจิบเบียร์ก็ได้
<laughs> เมียก็บ่กินแล้วนะ
ไม่งั้นก็บ่กินเลยผม
เบียด
เพิ่นเพิ่นอันเพิ่นป่วยเพิ่นเลยออก
ออกแล้วออกแล้ว
โอ้
เออแม่นอยู่
ตะกี้เพิ่นตับแข็งเนี่ยกินหลายๆก็ตับแข็ง อืมมันคือมื้อนี้เศร้าเลย
เท่าไรก็ดีนะ
โอ้ยน้องนุ่งหมู่นั่นหลายซุ่ม กลับบ้านเก่าก็มีซุ่มเลิกคือเหล้าก็
อืมกินหลาย
นี่กินหลายจนท้องไข่
มี
นี่ตะกี้ก็ไข่ได้แม่นี่ไข่
เออจน
มึงสิได้
จนย่านแล้วจังค่อยเศร้าก็มี
นี่มันยุบแล้วนี่มันเศร้ากิน
แม่นค่ะเพิ่น
น้องนุ่ง
หนักแล้วแต่ว่า
อันนั้นโรคตับไงเนาะโรคตับแข็ง
เออ
แม่นแต่ตับแข็งมันสิบู
เนาะก็ห้องก็ตะ ห้องก็ไปขี้เมื่อไหร่
อุ้ยอันนี้เพิ่นรักษาท่านเพิ่นไปเจอหมอเก่ง
ไปกิน อันนี้ก็กินไปกินกันแต่ว่าเศร้าก่อน
เออแม่นอยู่ ซุมื้อซุมื้อหมอเก่ง
เจอไปเจอหมอเก่งก่อน
เดี๋ยววานมุมพุ่นมันกัน
นะพอเพิ่น
วาน
ได้
มาสิพาเบิ่ง
ใกล้กันก็บ่ได้เด้
สาวก็เมื่อหลายแสนน่ะ
อีกมุมนึง
อันค่าสมอง
พามาเบิ่งอันวิถีหากินแบบอิสานบ้านเฮาพี่น้อง แต่ว่าพอเพิ่นสิจอบมาหายามแมลง เป็นหยังพ่อคือเลือกมาหายามแมลงพ่อ
ก็
ยาม
เฮ็ดเวียกยามเว้น
อ๋อเฮ็ดเวียกยามกลางเว็น
เฮ็ดยามยามเว้น
โอ้แสดงว่าพ่อนี่เป็นคนมันเป็นคนดูคนมัน
โอ้เขาเจ้า
บ่อยู่ซื่อๆนะพ่อ
ถมดินใหม่ตัว
ยามมื้อยามมื้อเช้าก็เฮ็ดงานมานะพ่อก็เลยบ่ได้มา ช่วงนี้ช่วงแลงบ่ค่อยได้เฮ็ดงาน
แต่เก่าก็อยู่มุมมุมนี่แหละอันนี้มัน
ก็เลยมาหากินนะคะมาหาปลาหาปลา
มันเป็นถนนเก่า ขึ้นมาบ่วูปลาปกติอยู่บ้านพุ่นเด้
อืม
พุ่นมองถนนเก่าพุ่น ลองเบิ่งมีบ่มีก็ว่านเบิ่ง คือมิดซีรีส์แต่ว่า
บ่ค่อยเต้นทางนี้บ่ค่อยเต้น ทางนี้บ่ค่อยมีปลาเต้น
มิดซีรีส์แต่เนาะเนาะ โอ้ยมิดซีรีส์
มิด มิดอีหลี
พุ่นปกติบ้านอยู่พุ่นพุ่น
แมนคือบอกหันเนาะเด็ดโดดดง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 ออก
สิได้ข้ามไปว่านฟังพุ่นละฟังทางบ้านพุ่นละ เดี๋ยวว่านนั่น บ้านขึ้นไปนี่กัน
อืมหม้องนี้เงียบเลยพี่น้องบ่เห็นปลาเลย แต่ว่าฝั่งนู้นเนี่ยปลาเต้นดอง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 
อย่างปลาขาว
คันมิดมิดจังซี่ก็ว้ายบ่
หว่านแหมิติใหม่ บ่หว่านยามกลางเว็นเด้พี่น้องหว่านยามกลางคืน
บ่มีบ่มี
ไม่มีเลยนะคะงอนนี้ เอาพี่น้องเอาบรรยากาศมาฝากส่ำนี้ก่อนนะพี่น้อง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ดาวนี่ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ ที่เข้ามาเบิ่ง มาเป็นกำลังใจให้ดาวนี่นะคะพี่น้อง